ทางบ้านที่อยู่ในช่องเพจดาวชาวตอนนี้ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม มาโอเคครับสิบวินาทีสุดท้ายก่อนเราเริ่มกันนะครับผมถ้าเกิด เอ็กซ์ ดี แพ้นะครับเท่ากับตกรอบทีย้ำครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้กำลังใจ เอ็กซ์ ดี ครับส่วน God of the Legends เนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่าชนะไปได้เท่ากับ God of Legends จะเข้ารอบทันทีครับ
ถูกต้องครับเมื่อกี้เหมือนเบต้าจะหวดเพื่อนไปก่อนแล้วตรงนี้ล้มไปก่อนแล้วตรงนี้ เอ็กซ์ ดี ก็ปืนล้มเยอะเหมือนกันครับต้องมาดูครับว่า เอ็กซ์ ดี หรือ God Legend ครับปืนต่างทั้งคู่ต่างล้มกันเหมือนกันครับแล้วมาก่อนตรงนี้พยายามจะสับทีแต่ยังไม่ได้ครับเจเล่พยายามหาจังหวะเล่นตรงนี้แล้วไฮไลท์มาแล้วหัวเปิดๆอย่างนี้บอกนะก็อ้าวแล้วกลายเป็น God of You ครับขึ้นนำมาก่อนสองแล้วสามครับตรงนี้ฮะยังไงครับมีการเทรดกันเกิดขึ้นแล้ววิ่งมา reset เพื่อนแล้วสำหรับช้างชาวเดอร์ครับข้างหลังปักฉลามมาโอ้โหจะอนิเมอนิโมเมชันเมื่อกี้ไม่ได้ครับตรงนี้ฮะและมาตรงนี้พยายามแทงเซเซแอนิเมชันอีกครับจากทาง God of You ห้าต่อหนึ่งเข้าไปแล้วครับหกต่อหนึ่งไหมตอนนี้ไม้บักฉลามเข้ามา เอ็กซ์ ดี เหมือนจะผิดพลาดเล็กน้อยแต่บอกเลยว่าไม่มีโอกาสให้แก้ตัวนะครับจังหวะนี้หกหนึ่ง หกสองแล้ว เอ็กซ์ ดี จะกลับมาได้แล้วเจ็ดสองแล้วน้องชายว่าวยังไงครับโค้งสุดท้ายแบบนี้ เอ็กซ์ ดี จะกลับขึ้นมาได้ไหม
ยังไงชาวเดอร์มาแบบนี้เฮนรี่หาจังหวะอาวุธลมมาโอ้ยยังไม่โดนเท่าไหร่ครับ ตีตูดไปครับผมเป็นแปดต่อสองไฮไลท์ต้องทำคะแนนให้เพื่อนนะครับไฮไลท์อ้าวแล้วไฮไลท์โดนคลีจากเจเล่
สองเลยครับ
สิบต่อสอง สิบต่อสองและคิวเดียวตกรอบไหมครับแบบนี้คิวเดียวเท่านั้นครับ
ตกไหม และ อุ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
และ
และ
ยัง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เป็น
เป็นทาง God of Legend ครับ
ถูกต้องครับ
ที่ทำได้ดีกว่าจริงๆน้องว่าวอีกถูกต้องครับ สาม พี เกมนี้เป็นใครมาไงกันบ้างครับน้องชายว่าวตรงนี้ครับ
ผมได้แก่ เอ็ม วี พี ที่หนึ่งครับเป็นก๊อตครับผมเจเล่ครับที่คิวไปก่อนห้าคิวครับผมเดทหนึ่งครับ
แป๊บนึงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ฉลามมาฉลามมาสองตัว
เอาเหี้ยไม้ลาม
ตาย
อยู่เจเกิดพี่อยู่เจเกิด
ตาย
ไปไป
กูพี่ตายนะน้อง
มึงเอาไปกันมึงไปกันเพื่อนนะ
ตายตัวชุบตายหลังชุบมาหลังชุบเยอะ
ตัวตัวลงปืนตัวลงปืน ได้ได้ได้
ตายอีกตัวหนึ่ง
เอาปืนหน่อยเอาปืนหน่อย
ชุบอยู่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 
ไหวไหว ไหวไหวไหว ไหว
ตายอีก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 
ล้มน้ำ
ล้มหนึ่ง
ตาย
นะกูทิ้งมาในไฟนะ
ตาย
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 ชูเบงไปชูเบงไปชูเบง
ตาย
กลับไปเล่นโซนเดียวกันกลับไปเล่นโซนเดียวกัน ฉลามฉลามจี้ปืนหน่อย
ตาย
ฉลามกลับไปจี้ปล่อยเลยจี้ปืนไปปล่อยเลย
ไม่ยิงนะไม่ยิงไม่ยิง
ไม่ยิง
ตาย มามึงเอามันดิ
ไว้